สามเคล็ดลับค่ะทำให้ผู้ชายหลงใหลนะคะ ชื่นชอบคุณแบบไม่รู้ตัวนะคะ ก็เป็นจิตวิทยาความรักนะคะ มีหลายๆคอมเมนต์มากเลยเขียนมาว่ายังทันไหมนะคะ จะปรับปรุงตัวด่วน น่ารักมากๆเลยค่ะสำหรับคนที่ต้องการความสัมพันธ์ที่ดีขึ้นนะคะ ก็ข้อที่หนึ่งเลยค่ะ วิธีการที่ทำให้เขานั้นชื่นชอบคุณหลงรักคุณอีกครั้งแม้ว่าคบกันมานานแล้วนะคะ นั่นก็คือไม่ต้องไปบอกเขาแล้วค่ะว่าเราจะเปลี่ยนเพื่อเขาหรือเปล่าจริงๆแล้วไม่ว่าเราจะเปลี่ยนอะไรเราเปลี่ยนเพื่อตัวเองค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เป็นคนที่เข้าใจเขามากขึ้นนะคะ ข้ออ้างของคนนอกใจนะคะมักจะบอกว่าเอ่อคนนั้นคุยด้วยดีกว่าสนุกกว่าสบายใจกว่า เพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งอคติกับเหตุผลนี้ จงเป็นคนคนนั้นค่ะ คือคนที่แฟนของคุณคนรักของคุณนั้นอยากเข้าใกล้อยากเข้าหาคุณตลอดเวลา คืออะไรคะ ความสบายใจความเข้าใจค่ะ บางครั้งคนสักคนหนึ่งที่จะชอบเราเนี่ยเราต้องเอ่อต้องแสดงออกอะไรเยอะไหมเราต้องลงทุนอะไรเยอะไหมอาจารย์เปิ้ลมองว่ามันไม่ได้ลงทุนเยอะเลยค่ะ บางครั้งเนี่ยการเป็นผู้ฟังที่ดีสนับสนุนเขาอวยเขาชื่นชมเขาเนี่ยมันก็ทำให้เขารู้สึกคิดถึงคุณเวลาที่เขากำลังมีปัญหานะเวลาที่เขามีปัญหาเขาไม่รู้ว่าเรื่องที่เขาคุยเนี่ยมันปลอดภัยพอไหมที่จะมีคนไปเล่าต่อหรือเปล่า แต่เวลาคุยกับเราเราฟังเขาเราสนับสนุนเขาเราชื่นชมเขาเขาก็เลยรู้สึกว่าเราเป็นเขตปลอดภัยนั่นเองค่ะ และแน่นอนว่าถ้าอยากได้ความสบายใจ คนแรกที่เขาชื่นชมคิดถึงอยากอยู่ใกล้ก็คือเรานั่นเอง ถ้าใครรู้สึกว่าเราไม่ใช่คนคนนั้น ก็เป็นมันซะเดี๋ยวนี้แล้วไม่ต้องบอกว่าเราเป็นไม่ได้ เราเป็นได้ค่ะเอ่อมีปัญหาอะไรหรือเปล่า เราอาจจะแก้ไขปัญหาให้เธอไม่ได้นะ แต่เราสามารถนั่งฟังและเป็นกำลังใจที่ดีได้ ค่อยๆน้ำซึมบ่อทรายค่ะ น้ำหยดลงหินทุกวันหินมันยังกร่อนนะคะ พอเราเป็นอย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเขาจะหลงรักเราชื่นชมเราแล้วก็ติดหนึบเลยค่ะ รู้สึกว่าขาดเราไม่ได้นั่นเองนะคะ ข้อที่หนึ่งค่ะ เป็นเขตความสบายใจให้กับคนรักค่ะ ต่อมาข้อที่สองค่ะ นอกจากเป็นเขตสบายใจแล้ว คุณยังไม่จดจ่อกับความสัมพันธ์มากเกินไป เช่น ผู้หญิงบางคนหายใจเข้าก็เป็นแฟน หายใจออกก็เป็นแฟนนะคะ หรือว่าผู้ชายบางคนก็ติดผู้หญิงมาก จนทำให้เกิดความเบื่อหน่ายขึ้น คราวนี้เราบอกว่า อ้าว ถ้าเราไม่ตามติดอ่ะ เผื่อเขามีคนอื่น ที่รักคะ คนเขาจะจากเราไปช้างสิบเชือกก็ฉุดไม่อยู่ค่ะ วิธีการที่เขาจะอยู่กับเราคือ เรามี passion หรือกิจกรรมที่เราทำเป็นของตัวเอง แล้วเรารู้สึกว่ามันมีความสุขมาก แล้วผู้ชายจะแอบชื่นชมคุณว่า อุ้ยดูสิ แฟนเรามีกิจกรรมที่ชอบ เช่น อชอบการเลี้ยงปลา ชอบไปออกกำลังกาย ชอบอ่านหนังสือ ชอบเลี้ยงสัตว์ หรือว่ามี passion อะไรสักอย่างที่เป็นของเรา แล้วเราเนี่ยไม่ได้เอาเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หรือชีวิตเรา หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยไปจับจดกับเขามากเกินไป ทำไมถึงทำให้เกิดความรักความชื่นชอบหรือหลงใหลคุณอีกครั้ง เพราะว่าเขารู้สึกถึงความ relax เขาไม่รู้สึกรัดตึง เขาไม่รู้สึกอึดอัด เขาไม่รู้สึกว่าคุณจ้องเขาอยู่ แต่กลายเป็นว่าเขาต่างหากที่คอยจ้องดูคุณว่าคุณมีกิจกรรมอะไร จะไปกินกาแฟกับเพื่อนที่ไหน จะไปเที่ยวที่ไหนที่ไม่มีเขา เขาก็จะคอยเป็นห่วงค่ะ จากเดิมที่ไม่ค่อยทักไลน์ไม่ contact ก็จะเริ่ม contact คุณมากขึ้นเพราะอะไรเหรอคะคุณไม่ได้มีเวลาเพื่อเขา ยี่สิบสี่ ชั่วโมง บางวันคุณอาจจะหายไปเลยก็ได้ ไม่ได้หายไปเพราะแกล้งนะ แต่ที่หายไปเพราะว่าคุณกำลังไปหลงใหลกิจกรรมของคุณอยู่ นั่นจึงทำให้ผู้ชายหลงใหลคุณค่ะ จำไว้นะคะ โลกใบนี้คนหลงรักคนที่รักตัวเองค่ะ เวลาที่คนนั้นมีความสุขกับกิจกรรมของตัวเอง มีความสุขกับการได้รักตัวเอง ได้เสริมสวยนะคะ ได้ทำกิจกรรมอะไรบางอย่าง มันทำให้คนรอบๆข้างอ่ะหลงรักคุณนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อที่สองนะคะจงโฟกัสความสุขของตัวเอง จงรักตัวเองแล้วผู้ชายจะรักคุณค่ะ สุดท้ายข้อที่สามค่ะ คุณมีกฎกติกาให้กับตัวเอง เช่น ไม่ให้รางวัลคนทำผิด ถ้าคุณรู้ว่าเขาทำอะไรที่มันรู้สึกผิดต่อคุณ คุณจะไม่ปล่อยผ่านค่ะ คุณก็จะทำเป็นนิ่งเฉยไปจนเขาถามว่า เอ๊ะ เป็นไร หรือไม่ก็พูดกันตรงๆ ว่าง่ายๆคือเวลาที่เราให้รางวัลคนทำผิด เช่น มาสายซ้ำซาก ทำไม่ดีซ้ำซาก พูดไม่ดีซ้ำซาก แล้วคุณปล่อยผ่าน ปล่อยผ่าน ปล่อยผ่าน เหมือนมันยอมได้ มันโอเคอะคุณก็บอกว่าอันนี้คือเราไม่โอเคนะ เราตักเตือนกันไว้ก่อนอะไรอย่างเงี้ย เพื่อให้ความสัมพันธ์เราดีขึ้น เพราะฉะนั้นเขาจะมองคุณว่าเป็นผู้ใหญ่ไม่ล่ำไรแล้วก็ชัดเจนนั่นเองค่ะ เพราะฉะนั้นข้อที่สามนะคะ ตรงไปตรงมาซื่อสัตย์กับความรู้สึกตัวเอง เราไม่เอาคนที่ไม่รักเรา เราไม่สะออนคนที่ไม่สะออนเรา เรารักตัวเอง แล้วเราพร้อมที่จะรักผู้คนนั่นเองนะคะ สามผ่านไหมคะ สำหรับการทำให้คนรักเนี่ยชื่นชมรักและตามติดหนึบคุณอีกครั้งหนึ่งนะคะ ด้วยจิตวิทยาง่ายๆนั่นเองนะคะ ลองเอาไปทำดูนะคะ รับรองเลยค่ะว่าได้ผลดีนะคะ แต่ว่าถ้าใครนะคะ อยากจะเจาะลึกมากกว่านั้นนะคะ อาจารย์เปิ้ลก็มีคอร์ส สิบเจ็ด วิธีตกหลุมรักรอบที่ร้าน รวมถึงมีหนังสือเรื่องพลังคำพูดให้ไปอ่านดูนะคะ แล้วก็ปรับวิธีการพูดของเราเนี่ย เพื่อให้ดึงดูดใจและเป็นคนที่สร้างเสน่ห์ทักษะทางด้านการพูดคุยให้มากขึ้นได้ค่ะ ท้ายนี้อาจารย์เปิ้ลอวยพร ขอให้เราทุกคนมีความสุขสดชื่นแจ่มใสมีพลังไม่ด้อยค่าตัวเอง เราคู่ควร เราคู่ควรกับรักแท้ รักแท้มีจริง คุณมีคนรักที่แสนดีและอุ่นเรียบร้อยแล้วค่ะ